สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ขณะนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เวทีปราศรัยนะครับท่านผู้ชมโดยนึกว่าจะไปก่อม็อบแล้วนั้นไม่ใช่กลับมาแล้วครับท่านโดยตอนนี้นั้นมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ฮิตติดเทรนด์ Twitter เลยครับท่าน สองสาม ประเด็นนั้นโดยตอนนี้แฮชแท็กตามหาลูกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งครั้งของ Twitter เลยครับท่านตอนนี้มีการรีทวิตไปแล้วกว่า ห้าแสน ครั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีกระแสการตามหาน้องอนุบาลสามนะครับท่านผู้ชมอีกครั้งครับท่านช้าๆชัดไม่ได้หูฝาดแต่อย่างใด คุกคาม ตามหาเด็ก อนุบาลสามนะครับท่านไม่ใช่เด็กมสามแต่อย่างใดนั้นที่ออกมาชูสามนิ้วและมีวงจรปิดจับไว้ได้นั้นตอนนี้ก็สุดบรรเจิดอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาชนทั้งหลายในโลกโซเชียลออนไลน์นั้นได้ผุดแคมเปญครับท่าน ตามหาลูกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสืบหาว่าเงินนั้นจะไปอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมมีการฟอกเงินหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวนี้นั้นแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์นั้นหากเข้ามาฟังนั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักหรือเปล่านั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านแต่ตอนนี้ครับท่านมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสนธิญาณชื่อฤทัยในอธรรมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อฤทัยในอะไรก็ช่างแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้มติชนแจ้งเข้ามาครับท่านตอนนี้สถานการณ์ของเนชั่นและม้าอรนภานั้นดูประดักประเดิกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยสปอนเซอร์นั้นก็ได้แห่ถอนสปอนเซอร์อย่างมากมายก่ายกองหรือเปล่านั้นก็มั่งมาติดตามในข่าวส่วนม้าอรนภาฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายฟังทางนี้เลยตอนตอนนี้นะครับท่าน ได้มีออกมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นอันดับสองของ Twitter รองจากตามหาลูกประยุทธ์นั้นนะครับท่านผู้ชม ว่าจะ ถอนสปอนเซอร์ในรายการที่ไอตัวนี้นะครับท่านผู้ชมไอเฒ่าแก่นี้มันเป็นพิธีกรหรือไม่อย่างไรนั้นเดี๋ยวจะมาแถลงเรียนบอกครับท่านแต่มาตอนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาวิงวอนทุกคนทุกท่านรักเนชั่นครับท่านอุ้ยอุ้ย ไอ้ควายเฮ้ยไม่มีนี่หว่าไอ้ควายไม่มีโดยทำท่ากราบสวัสดีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้นี่นะครับท่านอืมมันจะสนมันจะ ยานหรืออะไรนั้นถูกสนตะพายไหมก็ let it be ช่างไปก่อนสนธิญาณอัดคลิปครับท่านรักเนชั่นคือกองทัพข่าวสารที่สำคัญของประเทศเผยแจ้งความบกลายจุดแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่าน ทั้งสิริบัญชาแอลกอฮอล์นะครับท่านผู้ชมฟู้ดแพนด้าและไทยประกันชีวิตนั้นได้ประกาศถอน ไม่ใช่ถอนนะครับท่านผู้ชม ฟู้ดแพนด้าลาก่อนเนชั่นนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ถอนนะครับท่านแค่ระงับการโฆษณานั้นเราก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยนายสนธิญาณนะครับท่านผู้ชมชื่นฤทัยเหลือเกินในอาธรรมไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมที่เห็นคลิปตนนะครับท่านอัดคลิปออกมาแถลงเรียนบอกแล้วก็ถ้าเกิดเห็นด้วยนั้นให้ช่วยแชร์กันออกไปเยอะๆนะครับท่านเพราะเท่ากับได้ช่วยปกป้องช่องเนชั่นทีวียี่สิบสอง ขณะที่พวกชังชาติพยายามโจมตีบรรดาผู้เป็นสปอนเซอร์เนชั่นนะครับท่านผู้ชมโฆษณาของเนชั่นทีวีนั้นคลิปนี้ตนไม่เอาไปพูดในรายการเนชั่นทีวีไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นเอาเครื่องมือ มาต่อสู้เพื่อตัวเองจึงทำการออกมาเป็นคลิปใน เวลานี้เนชั่นช่องยี่สิบสองได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับบก.ลายจุดแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือนายสมบัติบุญงามอดมอนงเออมันรวยอีกแล้ววะและใครก็ตามที่แชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้ไป รบกวนกับบรรดาผู้ประกอบการให้สนับสนุนโฆษณาเอ่ออะไรก็ช่างแม่มันนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีท่อนหนึ่งครับท่านในขณะที่มันออกมาแถลงเรียนบอกนะครับท่านผู้ชมมันชื่อไทยในอาธรรมนี้นั้นเออไม่ใช่อะไรในช่างแม่มันก่อนนะครับท่านท่านมีการออกมาบอกว่าตอนนี้นั้นหลักฐานมีชัดเจนนะครับท่านผู้ชมว่าม็อบนักศึกษาหรือเยาวชนปลดแอกสุดแท้นั้นนะครับท่านผู้ชมที่กำลังเรียกร้อง หาประชาธิปไตยแบบตะวันตกนะครับท่านผู้ชมแบบบ้าๆบอๆขอแตกนั้นเห็นไหม ประชาธิปไตยเหลือเกินนั้นไม่ยอมใส่หน้ากากทำให้คนตายเป็นล้านผมก็อยากจะแม่มึงเอ้ยเอาตีนลูบทีวีนะครับท่านผู้ชมดีว่าพ่อผมขึ้นก่อนนั้นก็เลยต้องห้ามพ่อผมอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับด้านหลังจากดูคลิปของไอ้ส้นตีนส้นเบื้องนี้หรือเปล่านั้นก็ทำให้พ่อผมเกิดอาการคาราคาซังนะครับท่านผู้ชม ดีว่าตีนนั้นยังไม่ได้ลามไปยันทีวีนะครับท่านไม่งั้นอาจจะไม่ผมนั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักเพราะไม่มีทีวีใช้นะครับท่านผู้ชม โดยก็ได้ออกมาบอกว่าเป็นหลักฐานมีที่แน่ชัดแล้วนะครับท่านผู้ชมขนาดไอ้ดอนปรมัตถ์วินัยนะครับท่านผู้ชมหรือคนที่สนธิลิ้มทองกุลเรียกว่าเฮาเลี่ยนดอนนะครับท่านความหมายนั้นก็สุดแสนบรรเจิดอย่างเหลือล้นนะครับท่านผู้ชมก็ไปหาความหมายกันเอาเองและ นายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาบอกแล้วว่ากลุ่มพวกนี้นั้นมีพวกต่างชาติสนับสนุนนะครับท่านผู้ชม เป็นพวกชังชาติเราต้องมาช่วยปกป้องเนชั่นทีวี ไอ้ควาย เอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ควายมีเปล่าวะเออไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมผ่านนะนายทองเหม็นจะเป็นอย่างไรนะสุดแท้คารากาซังโดย ก่อนหน้านี้บก.ลายจุดก็ได้ ชักชวนให้ร่วมกันแบนสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับสินค้านะครับท่านผู้เอ้ยสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ให้เนชั่นมันล้วนอีกแล้ววะโดยเมื่อนายสนธิญาณเผยแพร่คลิปดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมนายสมบัติก็ได้ช่วยแชร์ตามคำขอในคลิปด้วยโดยฟู้ดแพนด้าประกาศถอนโฆษณาเนชั่นทีวีนะครับท่าน มากมายก่ายกองแล้วมึงเอ้ยทีนี้ แล้วก็ยันฮีวิตามินนะครับท่านผู้ชมยันฮีนะครับท่านอย่าไปยันอย่างอื่นวิตามินวอเตอร์ประกาศถอนโฆษณาทีวีเนชั่นรับฟังความเห็นผู้บริโภคอ่าและอีกอันหนึ่งฟู้ดแพนด้าประกาศถอนโฆษณาเนชั่นทีวีเอออันนี้จากมติชนนะเว้ยเฮ้ยไอพวก ไอโอสามร้อยกรมนทั้งหลายฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งไปรายงานผิดอืมแล้วก็อะไรมาเนี่ยอ่านข่าวอันนี้จากมติชนนะครับท่านสนธิญาณอัดคลิปลั่นเนชั่นคือกองทัพข่าวสารที่สำคัญของประเทศโอ้โหอะไรวะเนี่ยเผยแจ้งความบก.รายจุดแล้วเออจังแม่มึงเลยแล้วก็ไทยประกันชีวิตครับท่านเอาอีกแล้วออกประกาศไม่ได้สนับสนุนเครือเนชั่นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม เหล่านี้บอกว่าจะมาสนับสนุนช่อง Nutview ใช่ไหมวะอ๋อไม่มีนะครับท่านยังไม่มีครับท่านอู้ยแต่แล้วแต่แล้วยังคงตาฝาดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นพวกสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ใช้เวลานะครับท่านผู้ชมช่วงอุทยานในการหาซื้อน้ำกะทินั้นเพื่อที่เอามาประกอบฉากนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกสลิมลอดช่องทั้งหลายนั้นโดยหากมีสลิมแล้วยังขาดกะทิก็ต่อมาได้ที่ช่อง Nutview นะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ครับท่านตามหาลูกประยุทธ์นั้นจะเป็นอย่างไรนั้นในที่สุดก็มีวันนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เด็กอนุบาลไปชูสามนิ้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีครับท่านแต่อันนี้อาจจะเกี่ยวกันหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่อีแก่นั้นงานเข้าแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีเท่าใส่วิกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เท่าใส่วิกก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยออกมาช่างแม่มันไปก่อนนะครับท่านแต่อันนี้ไม่ต้องช่างเลยครับท่านมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาอันนี้ด่วนเลยนะครับท่านผู้ชมนิวมอเตอร์อะไรวะเอออ๋อนิวมอนิเตอร์เออกูไปมั่วหมดแล้ว ม้า อรนภางานเข้าเล็งแบนสปอนเซอร์รายการที่เป็นพิธีกรหลังโพสต์แสดงความเห็นหยาบคายใส่เด็กชูสามนิ้วผูกโบขาวนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ผมต้องเซ็นเซอร์คำเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยมันได้ไปคอมเมนต์หรือโพสต์อะไรสักอย่างนะครับท่านโดยอรนภากฤษฎีอะไรก็ นอนแหก เหมือนที่ไปยันฮีไม่ดีนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้มันนอนแหกยันฮีอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับท่านอยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กนะครับท่านผู้ชมเปรถนะครับท่านเด็ก เปรต เดี๋ยวมัน YouTube มันจะเอาเรื่องกูเปล่าว่าอ่านออกเสียงหยาบคายมันไม่ดีนะครับท่านผู้ชม โดยทางบ้านโทษทีที่หยาบคายนะครับท่านผู้ชมทางบ้านไม่ได้สอน ไม่ได้สอนให้หยาบคายนะครับท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอย่างอื่นดังเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้บนโลกโซเชียลออนไลน์ Twitter กำลังเดือดนะครับท่านผู้ชมมีการแชร์ข้อความต่อๆกันระบุชื่อ Facebook อรนภา มึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงอย่าเพิ่งตายไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่อาจจะด่วนตายในไวๆนี้นั่นก็รีบโทรไปหาปารีณาหีบศพติดต่อไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโดย ที่คอมเมนต์ถึงเด็กๆด้วยถ้อยคำรุนแรงว่านอนแหกจุดๆๆอยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรถนะครับท่านกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือกันเลยทีเดียวถึงขั้นนี้พูดโพสต์ใน Twitter บางรายให้แบนสปอนเซอร์รายการที่ อีเท่ากระเทยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยแต่แล้วแต่ที่ม้า อรนภาเป็นพิธีกรรายการด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามดดำนั้นจะติดร่างแหซัวไปด้วยหรือเปล่านั้นเพราะอ่านข่าวร่วมด้วยกันอยู่นะครับท่านผู้ชมการโพสต์ข้อความรุนแรงของม้า อรนภาอยู่ในห่วงที่เยาวชนลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพด้วยการชูสัญลักษณ์หนึ่งนิ้วให้ประยุทธ์ เออมีนิ้วกลางอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยชูสามนิ้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผูกโบขาว พร้อมทั้งร่วมทำร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองซึ่งการแสดงความเห็นของม้า อรนภา อ๋ออีกไม่มีไม่มีครั้งนี้เริ่มมีการเรียกร้องให้แบนรายการที่ม้าอรนภาเป็นพิธีกรเหมือนกรณีที่เริ่มมีสินค้าหลายตัวออกมาถอนโฆษณารายการข่าวทีวีช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากเกิดกรณีการนำเสนอข่าวของทีวีช่องดังกล่าวที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวและแอบอ้างนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอเนชั่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมและบอกว่าตอนที่ไปม็อบนั้นบอกว่าเป็นนักข่าวจากช่องอื่นนะครับท่านผู้ชม โดยก็เป็นที่ทุเรศอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมจนนำมาซึ่ง การรณรงค์แบนสปอนเซอร์สินค้าที่สนับสนุนทีวีช่องนั้นเออแล้วก็อันนี้อ่านข่าววิตามินยันฮีวอเตอร์อะไรเนี่ยวิตามินวอเตอร์ประกาศถอนโฆษณาก็อย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วครับท่านจากมติชนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาถึง อี เอ เล็กน้อยถึงปานกลางแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับท่านหลังจากที่สิจ้าณภูเก็ตนั้นยังคงท็อปถอยได้หยุดยั้งครับท่านจะ วี เอส กับมงคลกิจนะครับท่านผู้ชมแต่ก็เป็นแค่สิ่งที่ผมมองแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับท่านแต่พอ อี เอ ออกมานะครับท่านผู้ชมโอ้โหทำไมมันเหมือนแม่มดอย่างนี้วะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้แม่มดนั่นไอ้มันหมอไม้ชี้นะครับท่านทำไมมันอ้วนอย่างนี้วะเนี่ยเหมือนอึ่งอ่างคางคกเลยนะครับท่านผู้ชมหรือว่า กำลังกระดึกกระดึกกระดึกกับใครที่ออกมาปกป้องตัวเองหรือเปล่าแล้วก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ไม่ต้อง let it be แล้วตอนนี้แชร์ว่อนอีกแล้วนะครับท่านม้าอรนภาอันนี้อ่านแค่หัวข้อข่าวนะครับท่านเฮ้ยไม่ไปสักทีเว้ยออกมาละ อ่าอันนี้ข่าวสดบ้างครับท่าน แชร์ว่อนม้าอรนภาตายเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายครับท่านเอาใหม่เอาใหม่แชร์ว่อนม้าอรนภาแสดงความเห็นรุนแรงเด็กผูกโบขาวลั่นเด็กเปรถนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยงานนี้กูต้องเซ็นเซอร์แม่งตัวอักษรอีกเฮ้ยเสียเวลาชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชมกว่าจะได้ออกมาแถลงเด็กและเยาวชนลุกขึ้นมาเรียกร้องเอาก็ตามที่แถลงเรียนบอกไปมันโพสต์ไอ้คอมเมนต์ว่านอนแหกจุดๆๆอยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเป็ด ไอ้ม้า ไอ้ควาย เอ้ยไอ้ควายไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยมาด้วยฟังอยู่แล้วก็ เงี่ยหูฟังไว้ด้วยนะครับท่านส่วนใครที่อยากสนับสนุนผมนั่นก็สนับสนุนมาได้นะครับท่านผู้ชมที่กว่าไปฟังเนชั่นนะครับท่านผู้ชมจะเนชั่วหรือเน อะไรนั้นก็สุดแท้แต่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดย ตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านและผมนั้นก็เสียงแหบเสียงหายไปเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากตะโกนว่า มึงอย่าเพิ่งตายเมื่อคลิปก่อนๆนั้นนะครับท่านผู้ชมทำให้ผมกล่องเสียงของผมนั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยตอนนี้จะตามหาลูกประยุทธ์แล้วก็จะแบนม้าอรนภา อะไรวะ อ่าแล้วก็สนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมอะไรมันชื่อฤทัยในธรรมอะไรนั้นก็ได้ออกมาซัดนะครับท่านผู้ชมว่าพวกชังชาติที่อยู่เบื้องหลังครับท่านโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาบอกว่ามีพวกต่างประเทศหนุนหลังนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ไอ อ่าอ๋อเออลืมไปไม่ได้ครับท่านชังชาติพูดแล้วก็ต้องนึกถึงคนนี้ครับผู้พ่ายแพ้ไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชม top form อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวคาบ้านนั้นโดยไอ้ชังชาติ ไอ้หมอชังชาตินะครับท่านผู้ชมฟังอยู่มึงเงียบหูฟังอย่างสนุกกันเลยทีเดียวโดยนี้เดลินิวแจ้งเข้ามานะเว้ยให้อ่านความจริงอ่านเดลินิวแต่ถ้าเกิดอยากไอ้นั้นก็ต้องชวนแม่เลิกดูเนชั่วหรือป่านั้นก็ let it be ไปก่อนแต่อันนี้สนธิญาณวอนช่วยปกป้องซัดชังชาติจ้องล้มเนชั่นทีวีโอ้ยโอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมหนุ่มหน้ามนคนชังชาติกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยก็ต้องประกาศตัวไว้ตรงนี้เลยในเมื่อชังชาติเดี๋ยวกูจะชังให้มึงโดยไอ้สนธิญาณซัดพวกชังชาติจ้องล้มเนชั่นทีวีโจมตีสปอนเซอร์ลุยแจ้งความดำเนินคดีสมบัติบุญงามอนงแล้ววอนผู้ชมช่วยแชร์คลิปชี้แจง สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องหืมหน้าด้านเอ้ยอ๋อไอ้หน้าด้านเอ้ยนั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ผมนั้นพลาดพลั้งหลุดปากออกไปเฮ้ยไอ้สนธิญาณ มึงอย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวขอโทษด้วยนะเว้ยตอนนี้นะสถานการณ์ การแบนเนชั่นนั้นเป็นไปด้วยความคู่ควรนะครับท่านผู้ชมโดยไปแบนเนชั่นได้อย่างไร ใช่ไหมวะอ๋อไม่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 แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดไม่อยากแบนเนชั่นนั้นก็ เออก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับท่านก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนใครไม่อยาก let it be นั้นในการแบนเนชั่นนั้นก็มาไม่อยากมาแบนช่องนี้นะเว้ยเฮ้ยมาสนับสนุนช่องผมได้นะครับท่านผู้ชมและกลับมาที่ อี เอ อีกชั่วครู่ชั่วยามครับท่านหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีนั้นและได้ออกมาปกป้องสิทธิจ้าณภูเก็ตเมื่อชั่วครู่ชั่วยามนั้นนะครับท่านผู้ชม อี เอ ขวัญผวาครับท่านอีกครั้งกันนั้นไม่ใช่หูฝาดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไปปีที่แล้วนั้นไปว่าคุณช่อพนิกาว่าหน้าตาไม่สวยอย่างนู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมรอบนี้ที่มันออกมาปกป้องสิทธิ์จ้านั้นแม่มึงเอ้ยเหมือนกับคนท้องอะไรสักอย่างหรือว่ามันอ้วนขึ้นอะไรก็ช่างแม่มันนะครับท่านอันนี้เดลินิวแจ้งเข้ามาอีเอขวัญผวากลางดึกไอวีตาย อ๋อลืมไปช่วงนี้ออกเสียงหนักไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเสียงจะหายไปอีกโดยเอปารีณาขันพอขวัญผวากลางดึกหนุ่มนิรนามแบกเป้บุกบ้านเข้าฟาร์มไก่ไม่ได้โดนยึดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้แบกเป้บุกบ้านนะครับท่านโดยเอปารีณาไก่คุกนะครับท่านผู้ชมที่ไปฮุบที่ชาวบ้านหรือที่สปกรก็เล่นอิดบีใบสสราชบุรีคนดังคนเดิมขวัญผวากลางดึกกลับเข้าบ้านพร้อมลูกชายเจ้าเอ๋หนุ่มนิรนามอยู่ในห้องรีบเพ่นเรียกพี่ชายแจ้งตำรวจรวบทันทีอุ้ยอุ้ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าอินนี่นั้นจะออกมาหาซีนหรือเปล่าหลังจากไปดิโง่เล่นระเบิดมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นโดย ก็เล่นดีๆไปก่อนนะครับท่านโดยผมเห็นในส้นตีนส้นเบื้องนี้แล้วผมรู้สึกว่าขันส้นเท้านะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องไปซื้อคาราไมหรือครีมเก้าหนึ่งอีมาทาหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองต่อไปส่วน ไอ้ไก่โอ เป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่าครับข่าวเงียบเงียบหายเงียบเงียบหายไปเลยนะท่านผู้ชมแต่กลับมาแล้วครับท่านเมื่อวานนี้เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมชุกุชยามนั้นโดยกรมประชาสัมพันธ์ครับท่านได้ทำคลิปแม่กับลูกนะครับท่านผู้ชมและได้เอารูปของรังสีมันโรมารูปของเพนกวินนะครับท่านไม่ใช่นกนะครับท่านผู้ชมเป็นคนนะครับเพนกวินนี้ได้ออกมาด้วยนั้นโดยกระแสคนดูนั้นหมื่นกว่าคนนะครับท่านผู้ชมยอดกดไลค์นั้นรู้สึกว่าอยู่หลักสิบแต่ยอดยอดกด dislike นั้นแม่งมึงเอ้ยเป็นหลายหลายพันเลยนะครับท่านผู้ชมทำให้ลบคลิปไม่ทันและได้มีประชาชนนะครับท่านผู้ชมได้ทำการพากย์เสียงใหม่โดยน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือเปล่าและสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมว่าแม่ไปร่วมม็อบกับพวกสลิมได้อย่างไรและในท้ายประโยคนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากทัวร์ลงไม่หยุดยั้งแล้วลบคลิปไปแล้วคนก็เอามาลงใหม่นั้นก็ได้บอกในท่อนสุดท้ายของคลิปนะครับท่าน แม่และแม่ก็ต้องเลิกดูเนชั่นด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองกันอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่านโดยวันนี้ได้เวลาเตรียมการน้อยอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยเสียงมันก็ยังกลับมา <coughs> ยังกลับมาไม่ดีเหมือนเดิมครับท่านโดยหลังจากที่เงียบหายไปชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมประชาชนนั้นก็เรียกว่ารีบด่วนตายไปแล้วแต่ยังอยู่นะครับท่านโดยตอนนี้นั้นสถานการณ์ต้องจับตามองอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์นั้นยังนิวโรไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม โดยอยู่มาห้าหกปีนะครับท่านผู้ชมหน้าด้านอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนั่นก็ยังออกมาคารากระซังอย่างไม่ เต็มวอนผ่านไปนะครับท่านผู้ชมทำให้ผมนั้นเสียสมาธิไปเลยครับท่านโดยจะพูดอะไรแล้วว่าเมื่อกี้ลืมแล้วนะครับท่านผู้ชมและหากใครอยากจะสนับสนุนผมนั้นรายการให้ยังมี ปัญญาเดินหน้าต่อไปได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มุ่งหน้าสู่ความจนอย่างเต็มรูปแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับท่านผู้ชมทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งนกหวีดนั้นยังไม่ได้นัดหมายกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดยบอกออกมาว่าเศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกหรืออย่างไรนั้นก็ตามหาลูกประยุทธ์ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปโดยมาแถลงเรียนข่าวสั้นๆให้ประชาชนได้รับฟังกันก่อนครับท่านและหลักแม่ชวนแม่เลิกดูเนชั่นนะครับท่านผู้ชมชวนแม่ผมนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่า แม่เพิ่งออกมาครับท่านเพิ่งรู้ว่าคืนนี้นะครับท่านผู้ชมว่าเมื่อชุมนุมใหญ่ครั้งก่อนนั้นนะครับท่านผู้ชมสิบหกสิงหานั้นแม่ผมไปม็อบด้วยครับท่านแม่มึงเอ้ยกูนะครับท่านผู้ชมก็เพิ่งรู้เมื่อคืนครับท่านโดยแม่เอารูปมาให้ผมดูนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้ถามแม่ว่าอยากดังหรือเปล่านั้นแม่ผมบอกว่ายังไม่อยากดังนะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมามาแถลงเรียนบอกให้ประชาชนทั้งหลายได้เข้าใจการแลกเนชั่นฟังอยู่มึงอย่ามึงยิ้มต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าใครจะแบนสปอนเซอร์อีกนั้นส่วนสปอนเซอร์ช่อง Nutview จะมาแบนอ๋อไม่มีครับท่านสปอนเซอร์ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้แบนไม่ได้เพราะรายการนี้อยู่ได้ด้วยประชาชนทั้งหลายอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนขณะนี้ท่านฟังสถานีวิทยุวิทยะแม่มือไม่ต้องมีแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบข่าวสวัสดีครับท่าน